สวัสดีคนราศีมีนทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีมีนเป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนมกราคมจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาใช้สำรับนี้นะ โอเคค่ะ ขอเช็คพลังงานคนราศีมีน ที่เข้ามาดูหน่อย ทำไมคุณเหมือนเริ่มสมัครงานหรือเริ่มเปลี่ยนงานหรือเปล่า คนราศีมีนนะคะ หรือมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมี passion อะ ที่คุณอยากสร้างสรรค์ หรือคุณอยากทำมันนะตอนนี้เนาะ หรือมันอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ตารู้สึกว่าคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะเดินออกจากที่เก่า คุณอยากจะเปลี่ยนแบบสมมติทำบัญชีมาตลอดเงี้ย คุณอยากจะเปลี่ยนไปทำ แอดมิน หรือ audit หรือโปรแกรมเมอร์แตกต่างไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็ได้ตอนเนี้ย หรือแม้กระทั่งอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่า คุณไปถึงจุดที่แบบ คุณตามันเริ่มไม่รู้แล้วชีวิตต้องการอะไรอ่ะมันเบื่อ มันเบื่อ มัน อยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุข กว่านี้ เช่นบางคนอาจจะแบบ คุณทำงานอยู่ในเมืองตลอดเลยอะแล้วคุณก็อยู่ห่างจากครอบครัว คุณรู้สึกว่า พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวันเนาะ อยากกลับไปทำงานต่างจังหวัด หรืออยากกลับไปทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าชีวิตเรามันก็แค่เนี้ย เราจะโด่งดังไปเพื่ออะไร เราจะมีเงินเยอะไปเพื่ออะไร ถ้า คนที่เรารักไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณเริ่มที่จะฟัง เสียง ของตัวเองมากขึ้น เลือกที่จะเลือกตามเสียงภายในตัวเองมากขึ้น มากกว่าสิ่งที่สังคมบอกว่ามันถูกต้องอ่ะ ที่คุณเป็นตอนเนี้ย เช่นคุณอาจจะอยู่ในจุดที่โอ๊ย ทุกคนต้องการตัวคุณมากเลย คุณทำงานเก่งมากเลย แต่คุณรู้สึกว่า มันไม่มี passion น่ะ คุณอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อน อยากจะไปเรียนรู้ใหม่ อยากจะไป ถ้าคุณอยู่ในจุดที่เป็นหัวหน้าคน คุณก็อาจจะแบบ เบื่อแล้วว่าอยากไปทำอะไรที่มันเป็นเด็กอะ แต่ขอดู energy อีกนิดนึงนะ เหมือนคุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เลือกอะไรบางอย่าง เราไม่อ่านกลับหัวเนี่ย ที่คุณยังอยู่ตรงนี้เพราะว่าเพื่อนคุณหรือเปล่า คุณยังอยู่เพราะเพื่อนยังดีอยู่ คุณยังอยู่เพราะว่ากลัวเพื่อนทิ้ง หรือคุณยังอยู่เพราะว่า กลัวเพื่อนเหงาหรือเปล่า หรือไม่ก็ พลังงานก็คือ คุณคิดอะไรเยอะอยู่นะ ไพ่ใหญ่ๆขึ้นเยอะนะคะ คุณมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ มันอาจจะเป็นความกลัวไปก่อน คุณอยากจะไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง อยากจะไปศึกษาอะไรบางอย่าง อยากไปปรึกษาเพื่อน หรืออยากไปทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการ support คนอื่น รวมถึงคุณก็มีความสุขกับการทำสิ่งนั้นไปด้วย นะคะ โอเค ประมาณนี้พลังงานนะ แล้วเรามาดูสิว่าในเดือนมกราคมคุณจะเจอกับอะไร สำหรับนี้มันอ่านกลับหัวได้ที่ไหนล่ะจ๊ะ สาว นะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ บางทีมันอาจจะต้องแบบ ทำอะไรอะไรที่มันตามใจตัวเองได้แล้วอะ มันไม่ได้ตามแพทเทิร์นของสังคมบอกอะไรเงี้ย คุณอาจจะเบื่อ หรือไม่ก็แบบเบื่ออยู่ในกฎในกรอบอะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ เราก็มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ไปเซ็นเอกสาร ไปเริ่มงานที่ใหม่ ไปสมัครงานที่ใหม่ หรือย้ายแผนกอะไรก็ได้นะ มันจะต้องเป็นอะไรที่มีการเริ่มใหม่ เหมือนแบบอยู่ๆก็ย้ายงานอย่างเงี้ย คุณก็ต้องไปเริ่ม สะสมวันพักร้อนใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็สู้ๆนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่ามกราคมเนี่ย คนราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอตาดูภาพรวมหน่อย บางคนจะไปต่างประเทศ หรือไม่ก็มีการเดินทางเกิดขึ้นนะ มกราคมนะคะ การเดินทางก็คืออาจจะแบบไปประเทศต่างๆ แล้วไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือในเดือนมกราคมอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะเลือก ความคิดของคุณบางอย่างเนี่ย มาเริ่มต้นในการสร้าง หรือเป็น creator บางอย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยความสุข คนอื่น ตัวของคุณเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่ว่าคนอื่นน่ะเขายอมรับในตัวของคุณมากเลยนะ ในเดือนมกราคม คุณอาจจะประสบความสำเร็จมากๆเลยในเรื่องของการงานบางอย่างที่คุณได้เริ่มต้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเริ่มต้น แต่ก็ดูแล้วเหมือนกับว่ามันจะเป็นการทำงานที่มันดูจะสามารถที่จะ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างความสุขให้กับคุณได้กับสิ่งที่คุณเลือกทำสิ่งนี้ บางคนอาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ไปต่างเนี่ยกลับไปอยู่กับบ้าน กับครอบครัวของคุณ หรือไม่ก็ไปต่างประเทศ โยกย้ายไปทำงาน หรือว่าอยากจะเก็บเงินบางอย่างเนี่ย คุณก็จะมีการวางแผนในเดือนมกราคมนะคะ เช่นคุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งแบบใหญ่โตมากๆเลยอยู่คุณลาออก แล้วคุณก็ไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ย เคยเห็นปะ เบื่อแล้วชีวิตผู้บริหารน่ะ มันก็มีคนที่ไม่ได้ทะเยอทะยาน เท่ากับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เท่ากับคนทั่วไปนึกออกปะ เช่นมันอิ่มอกอิ่มใจกับตรงนี้แล้วมันก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่ คุณ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณตั้งเอาไว้ อาจจะตั้งเมื่อต้นปีที่แล้ว ไอ้เป้าหมายเนี้ยมันจะถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยความสุข ด้วยการเรียนรู้ ด้วยหนทางการสร้างเงิน การที่คุณจะเห็นช่องทางอะไรบางอย่างที่คุณจะสำเร็จอะในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลักเลยนะคะ เป็นเรื่องของการเดินทาง เป็นเรื่องของการสู้ที่จะทำบางสิ่งเพื่อให้ความฝันหรือประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนั้นๆนะ ตาขอดูอีกแถวหนึ่งสิ มกราคมค่ะ คนราศีมีน มีไพ่เด็กๆขึ้นมาเยอะจริงๆอะ เหมือนคุณจะ เริ่มต้น เริ่มใหม่เดินออกจากที่เก่าๆคิดมาดีแล้วอะค่ะ เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ เช่นอยู่ที่เก่ามันได้เงินน้อยคุณอาจจะไปสร้างผลงานที่ใหม่ได้คราวนี้สิ่งที่คุณต้องคิดก็คือว่า ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่สำหรับคนที่จะย้ายงานนะคะในเดือนมกราคม คุณยังเอาจิตคุณไปผูกอยู่กับอะไรที่ทำงานเก่าหรือเปล่า เช่น ยังโกรธใครอยู่ไหมยังเกลียดใครอยู่ไหมยังคิดถึงใครอยู่ไหมในเชิงลบในที่ทำงานเก่าคุณต้องเคลียร์ตรงนั้นให้ไวเพราะเวลาที่คุณจะย้ายไปใหม่คุณควรจะย้ายไปด้วยพลังงานในตัวเองแบบใหม่ ถ้าคุณย้ายไปด้วยพลังงานในตัวตนแบบเก่า สมมติคุณเจอหัวหน้างานที่เอาเปรียบคุณมากๆเลย แล้วคุณก็เจ้าคิดเจ้าแค้นหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะคิดซ้ำคิดวน ฉันทำอะไรให้เธอทำไมเธอถึงเกลียดฉันทำไมถึงต้องทำแบบนั้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันกลายเป็นว่าคุณจงจำไว้เสมออะเวลาที่คุณคิดอะไรย้ำๆหรือเหตุการณ์ที่หัวหน้าทำร้ายคุณน่ะไม่รู้กี่ครั้งแหละแต่คุณน่ะคิดและรู้สึกกับมันมากกว่าจำนวนที่หัวหน้าทำกับคุณแน่นอน พอ ทุกครั้งที่คุณคิด คุณจะรู้สึกพอคุณรู้สึกไอ้ตัวของจิตใต้สำนึกอะ เวลาคุณจะดึงดูด manifest อะไรเข้ามาในตัว manifest อะไรเข้ามาหาตัว มันคือสิ่งที่คุณย้ำคิดย้ำทำและรู้สึกซ้ำๆ คุณต้องเท่าทันน่ะ นะคะ ในเดือนมกราคมจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการไปข้างหน้า การคิด เปลี่ยนชีวิตในรูปแบบใหม่ที่คุณก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะไปทางเนี้ย มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วแต่มันอาจจะไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณมันดูมั่นคงมากขึ้นจากสิ่งสิ่งนี้แต่ขอดูการเปลี่ยนแปลงหน่อยว่า ภาพรวมเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงในแบบไหนอะคะ โอ้ ถ้าคุณโดนกดบางอย่างเอาไว้ที่ทำงานเก่าแล้วเขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจประหม่าไม่เก่งพอสิ่งที่คุณจะได้เริ่มต้นในมกราคมเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจอะ ใครที่บอกว่าคุณไม่เก่ง ตาไม่ได้บอกว่าให้คุณคิดว่าตัวเองเก่งนะแต่ในรูปแบบที่ว่า ถ้าใครบอกว่าตัวคุณไม่เก่งแล้วคุณรู้สึกว่าเออจริงว่ะฉันไม่เก่ง สิ่งนี้คุณควรจะเป็น ไม่ใช่ว่าคิดว่าเขาโทษบอกว่าคุณไม่เก่งแล้วก็คิดอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออว่าฉันไม่เก่งจริงว่ะก็ไปเรียนรู้ค่ะ ไปอุดรอยตรงนั้นไว้ พอคุณเก่งพอมันจะหายไปปัญหาน่ะเนาะ คราวเนี้ยมกราคมจะเป็นเดือนของคนคุณเนี่ยจะรู้สึกมั่นคงในใจ แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆ ในเรื่องของ passion ในเรื่องของแรงบันดาลใจ ในเรื่องของการงานการเรียนใดๆเป็นต้น ถ้าคุณอยู่ผิดที่ผิดทาง ในเดือนมกราคมคุณจะไปอยู่ในถูกที่ก็คือ ถ้าการเงินที่เก่ามันไม่ work เนี่ย คุณอาจจะต้องมีการเริ่มต้นสมัครงานหางานใหม่ แล้วคุณจะไปเจอที่ที่แบบ เอ้ยมันคุ้มค่าเหงื่อว่ะ มันคุ้มค่าแรงว่ะ แน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณคือ The Magician คุณเก่งนะ ดูมี passion ดูเป็นการแบบ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สไตล์เดิมๆของคุณเนี่ย ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ มาดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะ การงานคนราศีมีนในเดือนมกราคมค่ะ คุณจะเจองานที่คุณต้องการจะทำจริงๆ แล้วมันจะมีความสุข หรือไม่ก็แบบ หนึ่งคือบางคนจะเจอตัวเองว่าตัวของคุณต้องทำอะไร ถ้าคุณจะเจอตัวเอง higher self ใดๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราทำอะไรเราจะมี passion นะ เราจะทำอะไรดีนะ สิ่งที่คุณควรทำกับตัวเองเลยอ่ะ ต้องหัดที่จะเงียบบ้าง อาบน้ำเนี่ย ฟังเพลงไหม ฟังพอดแคสต์ไหม หรืออาบน้ำมีสติไหม เวลา higher self จะมาหาคุณน่ะ คุณต้องเงียบมากพอ เช่น ถ้าตั้งคำถามว่า ฉันเกิดมาเพื่อทำอะไรวะ ฉันเกิดมาทำไมวะ <laughs> นะคะ ถ้าเขาจะมาได้ คุณต้องเงียบมากพอ หรือ คุณไม่ต้องไปจดจ่อกับมัน แต่ต้องมีสติอยู่กับความว่างบ้าง เขาถึงจะเข้ามาได้ ในเดือนมกราคมเนี่ย ตารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของคุณเนี่ย มีการผลักดันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เพื่อให้คุณเห็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็ เพื่อให้คุณกลับมาเจอตัวเองว่าจริงๆแล้วฉันทำอะไรได้ หรือฉันอยากจะทำอะไร คุณจะได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ มันอาจจะเป็นการให้ในแบบของคุณ แต่ว่ามันอาจจะผ่านงานประจำก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมันจริงๆนะคะ ในเรื่องของการงานดูแล้วจะมีความสุข หรือบางคนอาจจะเจอคนที่หยิบยื่นโอกาสบางอย่างมาให้ เป็นคู่ partner เป็นคู่ธุรกิจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ higher self ของคุณผลักดันให้คุณได้เจอกับคนเหล่านั้น โอเค ต่อมามาดูเรื่องความรักค่ะ ความรักของคนราศีมีนในเดือนมกราคม คนที่มีคู่ก่อนนะ มีคู่อยู่ด้วยกันหรือใดๆก็แล้วแต่แล้วคนมีคู่เนี่ย ปัญหามันมีอะไรบ้างอะ ที่คุณเป็นกับคู่ของคุณ คุณอาจจะต้อง ใจร่มๆแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันไปช้าๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะปัญหามันจะคลี่คลายมันต้องใช้ความใจเย็นนะ มันจะใช้ความใจร้อนไม่ได้ มันจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแต่ตามองเห็นว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยความนิ่ง แล้วก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะสำหรับคนโสดเลย คุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของตำแหน่งงาน หรือในเรื่องของการเงินมากกว่าความรัก นะคะที่เป็นคนโสดเนาะเหมือนกับประมาณว่า ถ้าฉันมีเงิน หรือฉันมีตำแหน่งงานที่ดีรักที่ดีมันก็จะเข้ามาเองคุณอาจจะโฟกัส ไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่ 100% สำหรับคนโสดแต่ว่าคุณจะโฟกัสเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งงานถ้าหน้าที่การงานใดๆมันดีเดี๋ยวคนที่ดีมันก็เข้ามาเอง <laughs> อันนี้คือความรักของคุณนะคะขอดูเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ เงินน่ะมีอยู่แล้วแล้วมันจะมาจาก สิ่งใหม่ด้วยถ้าคุณเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วนะ คือจิตใจของคุณน่ะหรือความรู้สึกของคุณคุณไม่ได้ขาดเรื่องของการเงินคุณรู้ว่ามันหามาได้ใหม่แต่สิ่งที่ตากำลังจะบอกก็คือว่าเส้นทางใหม่ที่คุณกำลังจะสร้างหรือเริ่มต้นมัน มันทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นแน่นอนค่ะเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับคนราศีมีนเนาะแต่ว่าไอ้ปัญหาที่ตาเห็นเมื่อกี้ ถ้าบางคนอยู่กับบริษัทที่เขาใช้งานคุณเยอะแต่ให้เงินน้อยเนี่ยคุณก็ต้องยอมที่จะเชื่อมั่นใน potential หรือศักยภาพของตัวเองแล้วก็ออกมาไปหาที่ใหม่ที่มันเหมาะสมกับคุณค่าของคุณมากกว่าแต่คุณต้องเชื่อว่ามันมีตรงนั้น ขอดูเรื่องของสุขภาพหน่อย สุขภาพของคนราศีมีนในเดือนมกราคมค่ะ ถ้าคุณมีครอบครัว คุณอยากจะอยู่ไปนานๆ พี่ไพ่ก็บอกว่าลองเลิกพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคดู ตัดมันไปเลยได้ก็ยิ่งดี นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า สุขภาพของคุณมันก็จะดูแบบ ก็เรื่อยๆ ลองดูสิมันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของคุณน่ะ คุณลองปรับดูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะโอเคมากขึ้น บางคนบอกแต่ว่าเราเป็นโรคอะไรบางอย่าง ใช่เราเป็นโรคอะไรบางอย่าง แต่เราก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเอามาแบบมาโทษตัวเองอะค่ะ เป็นก็คือกินยาหรือรักษาปกติ แต่สิ่งที่คุณควรจะเป็นเพิ่มขึ้นคือ คุณเคยบอกรักตัวเองเมื่อไหร่นะ คุณเคยบอกรักร่างกายเมื่อไหร่นะ ลองทำดูนะคะ สุขภาพเป็นยังไง เรื่อยๆค่ะ ลองปรับพฤติกรรมบางอย่างด้วย ขอดูไพ่สรุปค่ะ สรุปคนราศีมีนในเดือนมกราคม แล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ ไพ่บทสรุปก็คือว่าคนที่เป็นดาวยังไงก็เป็นดาวอยู่ดีอะ อย่างที่บอกคุณยังมีความหวังอยู่เสมอ แล้วก็ คุณจะมีความสุข แล้วก็บางคนจะได้อยู่คนเดียว ปลีกวิเวกมากขึ้นเพราะว่า คุณต้องเอามันสมองตัวเองไปสร้างอะไรบางอย่างนะคะ ก็ขอให้สำเร็จ ในเร็ววัน ซึ่งตาก็เห็นว่ามันจะสำเร็จแล้วเป็นเงินเป็นทองได้ ในกรณีของไพ่แนะนำก็บอกว่า ทุกอย่างอ่ะ มันมีเวลาของมันเนาะ ควบคุมความคิดความรู้สึก แล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่ควรจะโฟกัสหรือจดจ่อ แล้วก็ สมดุลให้ได้ในเรื่องของความคิดความรู้สึก มันควรจะไม่ไหลไปทางลบเกินไปหรือบวกเกินไป มันควรจะสมดุลอยู่ตรงกลางนะคะ มาให้พี่ไพ่ตาเราเข้าแนะนำคนราศีมีนกันหน่อย ในเดือนมกราคมค่ะ คุณกำลังจะได้เจอความเคลียร์ชัดบางอย่าง หรือตื่นรู้บางอย่างในเดือนมกราคม เพื่อให้ชีวิตของคุณเติบโตและอยู่ในเส้นทางของการเดินทางที่ดี คุณจะมีพลังงานที่ดีอีกครั้งหนึ่ง จะส่องแสงจะเปล่งประกายอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะรู้ว่า ความรักที่แท้จริงมันคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการรักคนอื่น การรักตัวเอง ไม่ใช่ต้องรักทุกคน รักทุกคนทำไม รักเฉพาะคนที่มันรักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะดูมีความสุข คุณจะได้รับแหล่งพลังงานที่ดี มี energy ที่ดีนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีมีนในเดือนมกราคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ